สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดีโค้งสุดท้ายค่ะ วันที่ 16 เดือน 6 ปี 67 โค้งสุดท้ายมาแล้ว ไม่ค่อยได้ลงคลิป เหมือนเดิมไม่มีเวลา <laughs> ทำงานเนาะ หวยเป็นแค่งานเสริม โอเคค่ะ มาสรุปคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็คืออันนี้ อันนี้สูตร 2 อันนี้สูตร 1 สูตร 1 นี้คือหลุด 2 งวดแล้วนะคะ มาดูว่างวดนี้จะหลุดไหม ถ้าเกิดงวดนี้หลุด เอสจะไปปรับปรุงสูตรใหม่ แล้วก็เอามาลง ถ้าหลุดงวดนี้นะ ถ้าไม่หลุดก็ลงต่อไป แล้วก็ สูตรนี้เข้ามาแล้ว 12 งวด มาดูงวดที่ 13 จะเข้าไหม อันนี้คือเข้าที่ 42 กับ 93 นะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็มาดูนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ อันนี้สูตร 2 ค่ะ อันนี้สูตร 1 มาดูสูตร 1 จะเข้าไหมงวดนี้ งวด 13 งวดแล้ว 13 งวดนะคะ หลุดไป 2 งวด เราก็มาดูงวดนี้ ถ้างวดนี้หลุดก็คือจะปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงสูตรใหม่ แล้วก็ สูตรนี้เข้ามา 12 งวด มาดูงวด 13 จะเข้าไหม แล้วก็มาสรุปเลขเด่น 3 4 อันนี้สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 แอดทำไว้แล้ว ทำเลขเด่น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ได้มา เดี๋ยวจัดให้ มีอะไรมั่ง กระดาษสิ ดูไปก่อนนะ เดี๋ยวเขียนให้ แป๊บแป๊บ หวยออกวันอาทิตย์ใช่ไหม หวยออกวันอาทิตย์มี 6 มี 1 มี 3 มี 7 เดี๋ยวนะ แอดขอเขียนก่อนนะ จำวันที่ 16 เดือน 6 67 อันนี้คือสรุปเลขของแอดเองนะ โค้งสุดท้าย ว่าจะจับว่ารูดอะไร รูด แป๊บหนึ่ง 5 มีไหม มันก็มีนะ แป๊บนึงนะทุกคน ก็จะมี7แล้วก็5 5แล้วก็9 7 5 9เดี๋ยวจับให้นะว่ามีอะไรมั่ง มันจะตรงกับสูตรของแอดไหมนะ อันไหนไม่วงก็ไปซื้อนะคะ อันนี้แอดวง เลขนะ แล้วก็เมื่อคืนฝันว่าไปเก็บเห็ดเพาะเห็ดเปาะ เห็ด7ป่ะ77ป่ะไม่รู้นะ เก็บเห็ด70ป่ะประมาณนี้อันนี้นะ แล้วก็69อันไหนไม่วงก็ไปซื้อนะ ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ หวยมันชอบออกก็ประมาณ62นะซื้อตัวกลับ26 62ที่เลขแอดชอบเนาะ1551เลขมันไม่ชนกันเห็นไหมไม่ชนก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะมาเหมือนกัน มันไม่ชนมันก็มีสิทธิ์มาเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหม งวดที่แล้ว สูตร2มี0กับ2มันก็ยังมา2อยู่ ไม่ชนแต่สูตรนี้ดันหลุดสูตรนี้ไม่ตรงแต่มา ก็เหมือนอันนี้มันไม่ชนอยู่มี5มี2มี4ก็อาจจะมา5หรืออาจจะหลุดอีกก็ไม่รู้สูตร1เนี่ย ถ้าหลุดงวดนี้แอดจะไปปรับปรุงสูตรใหม่แล้วก็จะไปทำใหม่ว่ามันจะมาตัวไหน แต่ปัญหาอยู่ที่ยังไม่มีเวลา <laughs> เขียนให้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง มีเด่นอะไรมั่งเดี๋ยวนะ5 7 7แป๊บหนึ่ง6 2 9ไปกลับด้วยนะไปกลับด้วยนะทุกคน อย่าประมาทอย่าประมาท จะออกไม่ออกเราไม่รู้เนาะ เขียนก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดูสูตรก่อนนะแป๊บหนึ่งทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆ มันมีสูตร นี้มัน <coughs> บนล่าง70 79เอา79ไปด้วยแล้วกันนะ เผื่อมา อันนี้ของแอดมีไหม79มี9ที่97เนาะวงให้เฉยๆนะไม่ซื้อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ศูนย์จะมาไหม ฝันว่าไปเก็บเห็ด เห็ดเพาะ มันจะเป็นอะไรเห็ด7เหรอ70เหรอ70ไม่รู้ เดาเอาแต่มันหวยออกวันอาทิตย์น่ะมันมีสิทธิ์30ด้วยนะทุกคนแล้วก็ อันนี้มันไม่มี0แอดจะเพิ่ม20ไปให้ด้วยนะ กันตัวกัน เดี๋ยวแป๊บนึง มี89 74 79 70 79 20ก็มีเห็นไหมกัน20ไว้นะ79ในสูตรนี้บนล่างมันเคยเข้าไง20 24 74แต่แอดจะคัดเอาเพราะมันเยอะเยอะมันก็ซื้อไม่ไหว1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่แล้ว ก็ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรเนาะ อันนี้ก็ชนที่75แอดดูสูตรอยู่สูตรมันชนกัน79 74 70อันนี้หลักสิบ หลักสิบอันนี้หลักหน่วย หลักหน่วยจะมี3มี4มี5นะคะ มาดูมันจะเข้าไหมสูตรนี้ไม่รู้ไปจับเอานะ เดี๋ยวแอดเขียนให้สูตรนี้ก่อนหลัก เอาไปเป็นแนวทาง หลักสิบ หลักสิบ มี ไหน หลักสิบมี6มี7มี8หลักหน่วย หน่วยก็จะมี3มี4มี5 หลักร้อย5นะแป๊บนึง3ตัวก็มีแต่ไม่อยาก แอดไม่อยากเขียนให้กลัวมัน ไม่เข้าบนอันนี้ก็ชนที่3ที่4ที่5ไม่แน่นะคะอาจจะมา575นี่แหละมาหวยแอดนี่แหละ ที่แอดทำสูตรไว้นี่5762 1666ลืม66ให้เขียน66ให้ก่อน กลัวมา66 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้9คู่ไม่ไหวพอแล้ว เยอะเกินเยอะเกินก็ไม่ไหว <laughs> มาแล้วค่ะนี่ค่ะ หลักสิบ บน แต่สูตรนี้ไม่รู้จะเข้าไหมมาลองดูว่าจะเข้าไหมถ้าเข้าแอดก็จะทำต่อนะ หลักสิบมี6มี7มี8หลัก หน่วยมี3มี4มี5ไปจับเอานะคะแอดไม่ได้จับให้ไปจับเอา ถ้าชอบตัวไหนก็จับเอาถ้าแอดจับให้มันจะเยอะเยอะเกิน อันนี้ก็คือคัดออกมาแล้วจากสูตรก็อยู่ประมาณนี้แต่ไม่ต้องไปซื้อหมดหรอก แต่ก็ดีหน่อยถ้าเป็นเลขเบิ้ลเราก็ไม่ต้องกลับนี้นะ ถ้า ที่ชอบหน่อยก็ถ้าหวยวันอาทิตย์ที่มันเคยออกมันก็จะประมาณนี้นะ หวยวันอาทิตย์นะที่วงเฉยๆนะทุกคน วันอาทิตย์ที่จะสถิติมันจะเยอะหน่อยก็จะประมาณนี้ แล้วก็20 20กับ30นี้ก็ตัวรองมา กันไว้20 30กันไว้ เลขวัน อาทิตย์นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไอ้ที่วงนี้คือที่มันออกบ่อยเฉยๆ70ด้วยลืมนี่ มาดูว่ามันจะออกไหมงวดนี้ หวยวันอาทิตย์ มี6มี1มี3มี7มี1มี3มี6มี62 62นี้แอดก็ชอบอยู่นะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะ <laughs> ชอบหมดเลยอะ ถ้า79นี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าชอบนี่ก็คือเอาแอดชอบตัวที่แอดวงนะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ซื้อเอาอันนี้ตัวกัน20กับ30นะเผื่อมันออก เพราะหวยวันอาทิตย์มันก็มีสิทธิ์0มาเหมือนกัน เพราะ0จะมาเยอะ60อะไรประมาณนี้แต่ของแอดมีไหม60 60 60 60 60ไม่มีก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มามันก็มีสิทธิ์ ให้ตัวกันไว้แล้วกัน โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC โชคดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนถูก หวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ สวัสดีค่ะ